แย่ไม่ได้
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึง
มึงเปลี่ยนแว่นทำไมอ่ะ
ฮะ
ภาษา Assembly นะครับที่เป็นโปรแกรมบวก
ตอนแรกมึงเป็นแว่นกลมไม่ใช่เหรอ
บ้าแว่นนี้นานแล้ว
เลขจากคีย์บอร์ด
อ้าวจริงเหรอ
เออ
4x4 ออกทาง 7-Segment นะครับผม
จำผิดคนแล้ว
ขั้นแรกนะครับผม
ไม่ใช่อารมณ์มึงแหละตอนแรกเป็น
จะเป็นการ define out scan in scan key เหมือนกับที่กล่าวมาในเรื่องคีย์บอร์ดนะครับ
แว่นอีกอัน
คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับผมช่วงนี้นะครับ มันเป็นการ define out scan in scan key นะครับ ต่อมาเราประกาศการใช้งาน interrupt นะครับ
ตอนแรกกูบอกว่าคุณเหมือนของบอสเลยไอ้สัสแต่กูก็เป็นของมึงนะ
โค้ดที่ประกาศใช้งาน interrupt คือตรงนี้นะครับผมสองบรรทัดนี้ เป็นการประกาศใช้งาน interrupt นะครับ ต่อไปแล้วก็มันจะไปเข้าที่ main ครับผม main ปึ๊บ ขั้นแรกนะครับผมเราจะเรียกตัวการทำงาน key debounce นะครับว่ามีการกดหรือเปล่า ซึ่งตัวโค้ดมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรง key debounce นี่นะครับ มันก็จะประมาณว่าคราวที่แล้วครับ มันจะเช็คว่า มันมีการกดไหมอะไรประมาณนี้ครับ เหมือนคราวที่แล้ว โดยไอ้ key off 1อะครับ เป็นการเช็คครั้งแรก ถ้ามีการกด key on 1 นะครับ จะมีการเช็คโดย CJNE A key state 1 นะครับ
อ๋อหรือว่าตอนแรกวะเราถ่ายรอบแรกว่า
โอเคครับ ตรงนี้นะครับผม
นั่นนะ
ตรง key on 1 ต่อมาตรง
โอ้ยเหี้ยมึงดูอันนี้
key off 2 นะครับ นี่นะครับ คือจะเป็นการเช็คการปล่อยสวิตช์แล้วนะครับ ต่อมาเรากลับมาที่ main นะครับ เพราะว่าทำเสร็จแล้วมันก็จะ return กลับมาที่ main นี่นะครับ main ต่อไปก็จะไปทำ ASCII to value นะครับผม ไอตัว ASCII to value เนี่ยครับ จะมี 2 ค่า คือมีค่า ASCII กับค่า value โดยการจะออก 7 segment นะครับ ต้องเป็นค่า value หรือ integer นะครับผม เราไปดูโค้ดกันตรง ASCII to value นะครับ ตรงนี้นะครับ ASCII to value ไอตรง ค่า ASCII to value เนี่ยครับ คือมันจะเป็นการแจกแจงในการเก็บแต่ละหลักนะครับ มีการแบ่ง digit 1กับ digit 0นะครับผม นี่คือคำสั่ง ASCII to value นะครับ แล้วพอเสร็จแล้วมันก็จะไปทำ display segment นะครับ เดี๋ยว return กลับไปที่ main ก่อนนะครับ นี่ครับกลับมาที่ main ไอตัว display and segment นะครับผม มันจะเป็นเหมือนการเปิดปิดเพื่อรับหลักหน่วยหลักสิบ นะครับผม แล้วก็พอทำเสร็จแล้วก็จะกลับมาที่ main เหมือนเดิม แล้วไอตัว L call shift เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ L call shift หลักการของมันนะครับ คือเมื่อใส่เลข 1 มานะครับ เอาเลข 1 ไปคูณกับ 10 แล้วเก็บไว้ใน save นะครับผม เอาค่า 1 เดิมมาออก แล้วพอกดเลข 2 นะครับ จะเอาเลข 2 บวกกับ save แล้วเอาเลข 2 ไปคูณกับ 10 นะครับผมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะ save ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ สุดท้ายนะครับ ไอ้ค่าที่นำมา จะนำค่า 12 มาแสดงใน save นะครับ จะเก็บค่า 20 เอาไว้ พอกดบวกนะครับ จะมีการเช็คใน main 3 กับ 4 ว่าเป็น A หรือเป็น B หรือเป็น C นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูการทำงานจริงนะครับในบอร์ด นี่นะครับ อันนี้จะเป็นบอร์ด 4x4 นะครับผม ตอนนี้ที่เซตไว้จะเป็นเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 แล้วก็ reset นะครับ ดูนะครับ กดเลข 1 ไว้ใช่ไหมครับปึ๊บ มันก็จะขึ้นค่า 1 มา แล้วถ้าเราเพิ่มค่าไปอีกค่าหนึ่งนะครับปุ๊บ มันจะ shift ไปทางซ้าย นี่นะครับ ตอนแรกมันเป็น 2 ไว้ ถ้าเรากด 1 มา มันก็จะ shift ไปทางซ้ายนะครับ ดูเลข 1 นะครับ ถ้าสมมติผมเพิ่มเลข 3 เข้าไป ปึ๊บ เห็นไหมครับ 1 ก็จะ shift ไปทางซ้าย 3 ก็จะมาแทนที่ ก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ถ้ากดเลข 4 ปึ๊บ ก็จะเป็น 3 4 กดเลข 5 ก็เป็น 4 5 กดเลข 6 ก็จะเป็น 5 6 กดเลข 7 ก็จะเป็น 6 7 กดเลข 8 เห็นไหมครับ 7 จะ shift ไปทางนี้นะครับ กดเลข 9 ปุ๊บ ก็จะเป็น 8 9 แล้วก็ 0 นะครับปุ๊บ ไปผมกดเกินครับ 9 แล้วก็ 0 นะครับ เป็น 90 อันนี้ผม reset นะครับ โอเคครับ เป็นอันจบการทำงานของเรื่องนี้นะครับผม ขอบคุณครับ